เอาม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 า โอเคแล้ว นวดให้สะอาดก่อน แช่ ให้เลือดลมมันหมุนเวียนทั้งสองข้างไงถึงแม้ว่า ข้างนี้มันจะไม่ ไม่อ่อนแรงอะแต่ว่าการแช่น้ำอุ่นน่ะมันก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีแล้วก็ ขาเราอะเท้าเราก็สะอาดสะอ้านไปด้วย ใส่น้ำใส่เกลือ ทำให้ เลือดลมหมุนเวียนแข้งขาสะอาดสะอ้าน ที่สำคัญคือขี้ไคลหลุดหมด <laughs> ขี้ไคลส้นเท้าฝ่าเท้าหลังเท้าซอกเล็บ เนี่ย หลุดหมด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวตุ๊กทำให้ แป๊บนึงนะคะ ลองทำดูนะคะทุกคน มันเป็นผลดีกับ คนไข้เราด้วยแล้วก็ คนทำก็รู้สึกดีด้วย มีความสุขในใจ
รู้อยู่
<laughs> คนคนไข้คุณเกศเนี่ยมีความสุขไหม แอบยิ้มอยู่แล้วสิอยู่ๆก็มีคนมานวดขาให้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยเอาลงก่อนเอาลงก่อนอ่ะมันมีแต่ขี้ไคลเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยดูดิเอามือลูบนี่หูหลุดเป็นก้อนๆ <laughs> ขี้ไคลอะไรวะหลุดเป็นก้อนๆขี้ไคลหรือขี้คน <laughs> โอ้ยเนาะ คอยก็ดีเนาะ อ่ะเดี๋ยวฝ่าเท้าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าเท้าคุณเกศมันมันเหมือนมีอะไรเนี่ยเนี่ย มันเหมือนมีแบบคล้ายๆตาปลานึกรู้รู้จักเปล่าตาปลา เป็นเหมือนเหมือนหูดเป็นติ่งเป็นอะไรเงี้ยแต่เนี่ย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  มันเหมือนเป็นตาปลาใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายกสูงดิ เดี๋ยวเว้ย จะทำให้แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวตามตามซอกเล็บเนี่ยยังไม่ได้ทำให้เลย ให้มันเปื่อยก่อน อันอันเนี้ยขาเนี้ยจะนานหน่อยนะคุณเกศยี่สิบนาทีนะอดทนเอาหน่อยนะคะ เออเออเดี๋ยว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  อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยๆลูบออกไงดู เอ้ยอย่ายกสูงดิเอาแช่ไว้แช่ไว้เอา เอาเดี๋ยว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 ไอ้นี่ไว้เดี๋ยวอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บไม่ไอ้นี่แรงนะเดี๋ยวจะมันจะเจ็บ นะ นี่นี่ ดูก่อนดูก่อนมันมีแต่ขี้ไคลเนี่ย ถูถูก่อน โอ้ยเดี๋ยวคุณเกดเดี๋ยวมันไม่หลุดเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหก เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอาเท้ายัน อืม สถานที่เรามันเป็นแบบนี้ก็ต้องปรับปรับในการทำไงคุณเกด อืมเราไม่ใช่อยู่ในร้านอาบอบนวดเนาะ อืม ตามสบายเลยไม่ต้องเกรงตัวไม่ต้องเกรงขา ว้ายเดี๋ยวก่อนดิ ขาน่ะขาน่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจุ๊บจะนวดไปให้ได้สักยี่สิบแต่ ยี่สิบนาทีขัดถูขัดสีชวีวันน่ะฝ่าเท้าพระเอกเนี่ย ฝ่าเท้าพระเอก พงศธรนี่ เฮ้ยเนาะ
โอเค
ปวดขี้ <laughs> เดี๋ยวพึ่งดิเอาปวดขี้ขี้มาเลยเดี๋ยวเก็บให้
เนี่ย
หืม
เนี่ย
อ่าอ่าไม่เป็นไรขี้ออกมาเลย เดี๋ยวเก็บให้ค่ะเดี๋ยวเก็บให้
แล้วก็
เว้ยเอาให้มันสุดเลย
เดินออกไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปวดขี้ก็ขี้มาเลย
ไปละ
เออนะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเปียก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 อันนี้น้ำอ่ะน้ำไหลเนี่ยไหลอ่ะน้ำเยี่ยวเอาเอาขามาก่อน เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง